ครับสวัสดีครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมิตรรักแฟนเพลงของ CEO นพทุกๆท่านนะครับผม ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ตัว เอช โฟร์ เอช โฟร์ เอช โฟร์ สุดยอด เอช โฟร์ <laughs> อย่าเพิ่งด่าผมนะ เอช โฟร์ Series HELI ตัวไซส์ S นะครับผม ตัวบีแบตน้ำราคาคุ้มค่ามากลูกค้า ผมไม่ใช่คำว่าถูกนะ เพราะถูกในความมาตรฐานของคนมันไม่เหมือนกัน ถูกเนี่ยสามหมื่นเหรอสี่แสนเหรอหกแสนเหรอที่ว่าถูกไม่ใช่นะผมนี่เรียกว่าคุ้มค่าเลยกว่าแบตน้ำไฟฟ้า เงียบกริบๆนี่สตาร์ทยังนี่
ตาร์ทแล้วครับ ไม่มีเสียงเลย
เฮ้ยโกหกเลย
ไม่มีเสียงเลยครับ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งระบบ
โกหกนี่ว่า <laughs> แหมมาเป็นมาเป็นชุดไฟฟ้าทั้งระบบเลยครับผม ตัวนี้นะครับผมรุ่นใหม่ตัวเฮอรี่ทำออกมาเพื่อรองรับให้กับ เอส เอ็ม อี อย่างเราๆกันเนี่ยแหละครับผมราคามันจะถูกลง แต่แบตเตอรี่อ่ะมันก็จะแอมป์ก็จะน้อยลงไป เวลาทีมงานเราจะขายอะไรให้ลูกค้านะครับ เราจะถามก่อนลูกค้าใช้เยอะไหมใช้น้อยไหมนะครับผม แล้วมีเวลาที่จะชาร์จมันไหม ถ้ามีเวลาที่จะชาร์จมัน ลูกค้าไม่จำเป็นต้องไปเอาแบตเยอะ หรือต้องไปเอาเครื่องชาร์จที่มันอัดหนักหน่วงเท่าไหร่นะครับผมมันก็เพิ่มเงินอ่ะ แต่ถ้าเราไม่ค่อยได้ใช้แล้วตัวพวกเนี้ยก็คุ้มค่า อันนี้ ซี พี ดี สองห้า นะครับผม เอ ห้า เอช สี่ เอส นะครับผม โอ้โห เป็นไงสำเนียงอย่างมาอเมริกันว่าสุดยอด อ่ะเปิดแบตให้ดูเขาดูหน่อย ตัวนี้จะได้เป็น สอง ประเภทเลยนะ จะมีทั้งแบตตัว Lead Acid หรือแบต traction ที่เราใช้กันอยู่ หรือจะเป็นแบตลิเธียมก็ได้นะครับเนี่ยถ้าเป็น lead acid ก็จะเป็นอย่างนี้ ผมว่าตอนนี้นะ ถ้าลูกค้า budget จำกัดมาเล่นไฟฟ้าตัว lead acid เนี่ยคุ้ม เพราะว่าเป็นเทคโนโลยีเก่า ช่างเชิงทั่วไปแก้ไขได้ทำงานได้นะครับผม แต่ถ้าเป็นเทคโนโลยีใหม่ก็แบตพวกลิเธียมไอออนนะผมก็ต้องยอมรับมันนิดนึงว่ามันเทคโนโลยีใหม่เพิ่งจะเข้ามาจริงๆจังๆนะสักปีกว่า เนี่ยปีเนี่ยแบบเต็มเต็มเต็มที่เลยนะ เหมือนรถยนต์เหมือนกัน ตัวแบตตัวไอรอนมันก็จะชาร์จไวใช้ได้นานประหยัดไฟกว่าตัวพวกนี้ แต่ถามว่าถ้าไปเจอกับผมก็แนะนำตัวพวกนี้อยู่เหมือนกันนะผมถ้าลูกค้าว่าเข้าไปแล้วต้องการเสียงเงียบคาร์บอนเคดงเครดิตอะไรพวกนี้นะครับใช้ไฟฟ้าพวกนี้ก็ได้เหมือนกันมันต่างกันประมาณแสนกว่าบาทเหมือนกันนะตัวนี้แบตเตอรี่มันเท่าไหร่วะเนี่ยสี่แปดโวลต์โอ้ห้าร้อยแอมป์นะครับตัวนี้โอ้ยให้มาเยอะนะ ใช้สองวันอ่ะ ผมว่านะ พาดูนะผมยางตันหน้าหลังตันนะผม ถ้าตัวไฟฟ้าเราจะใส่พวก attachment อย่างนี้มาให้ลูกค้าเลย มันคุ้มค่ากว่า เอาไปแล้วก็ต้อง option โดนๆเหมือนแบบเหมือนรถไฟฟ้า รถไฟฟ้าแล้วก็ต้องใส่ option จอ option อะไรมาเลย อย่าไปกักใช่ไหมฮะ ถูกต้องไหมอ่าโอเค เดี๋ยวขับให้ดูตัว safety ตรงนี้ก็มี Emergency อย่าลืมนะครับผมรัดเข็มขัดปลอดภัย นี่คือเสียงสตาร์ทแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะขับวนมา เดี๋ยวตากล้องอยู่ตรงนี้แหละครับ ผมไม่ขับวนมา นี่มันความเร็วได้หลายระดับด้วยเลยนะ มันเซตความเร็วได้ด้วยนะครับตอนนี้ผมขับอยู่หกกิโลเมตรต่อชั่วโมง เงียบกริบไม่มีกลิ่นมีควัน ชาร์จไฟอย่างเดียวสุดยอดมาก ลูกค้าท่านใดต้องการนะผมแนะนำตัวนี้มากเลยนะถ้า budget เราจำกัดนะผมเป็นผมผมก็ใช้ตัวเนี้ยแหละ เฮอร์รี่เนี่ยต้องบอกเขาว่าผมไปโรงงานเขามาแล้วอะ มืออาชีพมาก นะครับแล้วก็ผลิตรถมา ด้วยความคุ้มค่าคุ้มราคามากนะตอนนี้นะราคาไม่เท่าไหร่อ่ะมันมันใช้ได้ถามว่ามีปัญหาไหมก็ตอบด้วยความสัตย์จริงมันมีแต่มันแก้ได้แถมแก้ไม่แพงเออผมพูดอย่างนี้ดีกว่าลูกค้าจะได้สบายใจแต่ลูกค้าบางคนไม่ชอบปัญหาเลยอ่ะก็ก็ก็มองข้ามก็ได้ไม่เป็นไรก็ลองไปจับพวกแบรนด์อื่นๆดูก็ได้ครับว่าเขาเป็นปัญหาไหมเพราะว่าเครื่องจักรรถใช้งงใช้งานอะไรที่เคลื่อนไหวได้ผมว่าเป็นปัญหาหมดขนาดร่างกายเราอ่ะยังเป็นปัญหาเลยเดี๋ยววันนี้ปวดวันนี้เมื่อยวันนี้อะไรใช่ไหมครับมันเป็นกันหมดแต่อยู่ที่ว่ามีคนดูแลลูกค้าหรือไม่นะครับผมอย่างผมผมอยู่อย่างนี้ตลอดเซลนบอยู่หน้าเห็นโกดังเห็นนะครับผมผมจะไปไหนใช่ไหมครับลูกค้าแต่ถามว่ามันช้าไหมบางทีบางทีก็ต้องกราบขออภัยบางทีงานมันเยอะเราก็พยายามบริหารจัดการให้ดีที่สุดแต่ตอนนี้งานคือเคลียร์เกือบหมดเลยนะครับสบายสบายมากเลยอ่ะฝากเจ้าตัวนี้ไว้ด้วยครับ ซี พี ซี สองห้า เอ ห้า H สี่ H อ่าเหนื่อยโอเคครับแบตรีเนซิตนะครับผมห้าร้อยแอมป์ สวัสดีครับ